ช่วงที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากำลังตึงเครียด หลายคนน่าจะไถฟีดไปเจอภาพหนึ่งนะครับ ที่แชร์กันเยอะมาก เป็นภาพรถบรรทุกกำลังขนเครื่องบินรบ MiG-21
อ๋อ ภาพนั้นน่ะเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีแคปชั่นทำนองว่าเขมรข่มเสียมโชว์ MiG-21 เหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างมาถึงไทย ตอนที่เห็นครั้งแรกก็อดคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ นี่คือการแสดงแสนยานุภาพกันจริงๆเหรอครับ
ภาพนั้นเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันทำงานกับความรู้สึกของผู้คนในสถานการณ์ที่เปราะบางได้ดีจริง ๆ แต่พอไปดูข้อมูลเชิงลึกจากฝั่งไทย พี บี เอส Verify หรือแม้แต่สื่อของกัมพูชาเองอย่าง Khmer Times ก็จะพบความจริงอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ
อีกด้านหนึ่งเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือภาพนั้นน่ะเป็นภาพเก่ามาก ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นู่นเลย
โอ้โห คนละเรื่องเลย แล้วจริง ๆ มันคือเหตุการณ์อะไรกันแน่ครับ
จริง ๆ แล้วมันคือการขนย้ายซากเครื่องบินรบ MiG-21 หมายเลข เอ็ม เอฟ เจ็ดหนึ่งสองหนึ่ง ที่ปลดประจำการไปแล้วค่ะ
อ๋อ คือบินไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ สภาพเหมือนที่เราเห็นในภาพนั่นแหละค่ะ เขาขนไปเพื่อจะเอาไปตั้งโชว์ในพิพิธภัณฑ์ของศูนย์ฝึกทหารที่จังหวัดกำปงชนัง
เข้าใจแล้วครับ
นี่คือตัวอย่างคลาสสิกสุดๆ ของการใช้เทคนิคที่เรียกว่า disinformation เลยค่ะ
ก็คือการเอาภาพจริงมาบิดเบือน
ถูกต้องค่ะ เอาภาพจริงนี่แหละ แต่มาบิดเบือนบริบททั้งหมด เล่าเรื่องใหม่เพื่อเป้าหมายบางอย่าง
เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน แสดงว่ากรณี MiG-21 นี้เป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น
แค่ยอดเดียวจริง ๆ ค่ะ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคู่ขนานไปกับการปะทะกันทางทหารตามแนวชายแดนเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันคือสิ่งที่เรียกว่าสงครามข้อมูลข่าวสารที่ดุเดือดไม่แพ้กันเลย วันนี้เราจะมาสำรวจสมรภูมินี้กันค่ะว่า หน้าตามันเป็นยังไง ใครคือผู้เล่นหลัก แล้วอาวุธที่เขาใช้มันคืออะไร เพื่อจะถอดบทเรียนว่าเราจะรับมือกับสงครามในยุคดิจิทัลแบบนี้ได้ยังไง ถ้าเราย้อนภาพกลับไปช่วงที่มีการปะทะกันจริง ๆ คือ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พอเสียงปืนนัดแรกดังขึ้นปุ๊บ โลกโซเชียลก็เหมือนระเบิดตามไปด้วยเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ข้อมูลข่าวสารทั้งจริงทั้งเท็จสะพัดไปหมด ฝั่งกัมพูชาก็ดูเหมือนจะเปิดฉากโจมตีก่อนในสมรภูมินี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรียกว่ามาเร็วและมาแรงมาก อย่างที่สื่อไทย ที เอ็น เอ็น รายงานในตอนนั้น มีกรณีที่โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา พลโทหญิง มาลีโสเจตา ออกมากล่าวหาเลยว่า ฝ่ายไทยใช้สารเคมีโจมตี
โอ้โห
พร้อมกับโพสต์ภาพประกอบด้วยนะคะ แต่สุดท้ายก็มีคนไปจับได้ว่า ภาพที่เอามาใช้เนี่ย เป็นภาพปฏิบัติการดับไฟป่าในต่างประเทศ
อ้าว คือเอามาตัดต่อว่างั้นเถอะครับ
ใช่ค่ะ เอามาตัดต่อใส่เข้าไปเลย
โห นี่คือการกล่าวหาในระดับโฆษกกระทรวงกลาโหมเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ข่าวลือในเน็ตธรรมดา
ใช่ค่ะ ระดับความน่าเชื่อถือมันเลยสูงกว่ามาก และมันไม่ได้มีแค่เรื่องเดียว มีอีกเรื่องที่น่าตกใจกว่า
ครับ
คือการปล่อยข่าวปลอมว่าพลโทบุญสินภาคกลาง ซึ่งเป็นแม่ทัพภาคที่สองของไทยในขณะนั้นเสียชีวิตแล้ว
ฮะ จริงเหรอครับ
จริงค่ะ มีการทำภาพพร้อมข้อความไว้อาลัยเสร็จสรรพเสอเลย เรื่องนี้หนักถึงขั้นที่ท่านแม่ทัพต้องออกมาอัดคลิปวิดีโอยืนยันด้วยตัวเองเลยว่า ผมยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่ และกำลังบัญชาการรบในพื้นที่
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นการโจมตีเพื่อทำลายขวัญกำลังใจกันโดยตรงเลย
ใช่เลยค่ะ
แต่แน่นอนว่ามันคงได้ไม่ได้มีแค่ฝ่ายเดียวที่ทำแบบนี้ใช่ไหมครับ ฝั่งไทยเองก็มีข้อมูลเท็จแพร่กระจายเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ มันเป็นการสาดโคลนใส่กันไปมา อย่างที่ ที เซเว่น เอช ดี News รวบรวมไว้ ฝั่งไทยเองก็มีข่าวลือหนักๆเหมือนกัน
เช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็จะมีข่าวที่ว่าทหารไทยเสียชีวิตไป สี่สิบ นาย ถูกจับเป็นเชลยอีก สามสิบ นาย ซึ่งไม่เป็นความจริง หรือข่าวที่ไปไกลถึงขั้นบอกว่าเราบุกไปยึดปราสาทพระวิหารคืนมาได้แล้ว
อ๋อ อันนี้เหมือนจะเคยเห็นผ่านตาอยู่เหมือนกัน
ซึ่งก็สร้างความฮึกเหิมแบบผิดๆให้กับคนในประเทศไปนะคะ
ที่น่ากลัวกว่านั้นเหมือนจะมีเรื่องหลอกลวงเงินคนด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ นั่นเป็นรูปแบบที่อันตรายมาก คือมีการสร้างเพจ Facebook ปลอม
เลียนแบบเพจของกองทัพเลย
ใช่ค่ะ เลียนแบบเพจของกองทัพภาคที่สองเลย แล้วก็เปิดรับบริจาคเงิน อ้างว่าจะเอาไปสนับสนุนกำลังพลที่ชายแดน ซึ่งสุดท้ายกองทัพก็ต้องรีบออกมาปฏิเสธว่าไม่มีนโยบายเรี่ยไรเงินแบบนี้เด็ดขาด
ครับ
นี่แหละค่ะ คือภาพที่ชัดเจนเลยว่าข้อมูลข่าวสารมันกลายเป็นอาวุธไปแล้วจริง ๆ มันถูกใช้เพื่อปั่นให้คนสับสน ทำให้ทหารเสียขวัญ และที่สำคัญคือเอาไว้ปลุกใจคนฝั่งตัวเอง
โอเคครับ พอเห็นภาพรวมแล้วว่ามันไม่ใช่แค่ข่าวลือธรรมดาธรรมดาที่เกิดขึ้นเอง แต่เหมือนมีการวางแผนมาอย่างดี จากรายงานของกระทรวงการต่างประเทศกับสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์เอ็มก็ใช้คำว่าปฏิบัติการข่าวสารหรือ ไอ โอ เลย
อืม ใช่ค่ะ
มันคือยุทธศาสตร์ที่มีเป้าหมายชัดเจน
ใช่ค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือพอเราวิเคราะห์ผู้เล่นในสนามรบนี้ เราจะเห็นความแตกต่างในยุทธวิธีที่ชัดเจนมาก โดยเฉพาะในระดับภาครัฐ บทวิเคราะห์จากสมาคมนักข่าวชี้เลยว่า ฝั่งกัมพูชาใช้แนวความเชิงรุกมาก
เชิงรุกยังไงครับ
คือสื่อสารเร็ว ชิงพื้นที่ข่าวก่อนเลย แล้วใช้ผู้นำระดับสูงสุดอย่างฮุนเซน หรือฮุนมาเน็ตเป็นคนพูดเองเลย
อ๋อ
สารมันเลยมีน้ำหนักมาก ถึงแม้ว่าข้อมูลบางอย่างจะบิดเบือนก็ตาม
เหมือนกับว่าจริงไม่จริงไม่รู้แต่ขอพูดก่อนเพื่อให้คนเชื่อไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ แล้วยังมีการสร้างเรื่องเล่าหรือ narrative ว่าตัวเองเป็นเหยื่อที่ถูกรังแกเพื่อเรียกความเห็นใจจากนานาชาติด้วย ที่ซับซ้อนไปกว่านั้นคือการเล่นเกมหลายหน้า อย่างที่เนชั่นออนไลน์ตั้งข้อสังเกตไว้ คือในขณะที่ฮุนเซนสั่งรบเต็มที่ ลูกชายอีกคนคือฮุนมานี กลับไปจัดม็อบเรียกร้องสันติภาพ
อ้าว ทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอครับ
มันเหมือนการเล่นละครหลายบทบาทในเวลาเดียวกันค่ะ
น่าสนใจที่ยุทธศาสตร์ของสองฝ่ายต่างกันขนาดนี้ ทำไมฝั่งไทยถึงเลือกที่จะอยู่ในโหมดตั้งรับและตอบโต้เป็นหลักครับ มันเป็นเพราะโครงสร้างการตัดสินใจที่ช้ากว่า หรือเป็นเพราะเราประเมินพลังของสงครามข้อมูลในตอนแรกต่ำเกินไป
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ บทวิเคราะห์ชี้ไปในทางที่ว่ากลไกการสื่อสารภาครัฐของไทยจะเน้นความรอบคอบ
คือต้องชัวร์ก่อน
ใช่ค่ะ ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนถึงจะแถลง ซึ่งในภาวะปกติมันเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ระดับรองลงมา ซึ่งพอเอาไปเทียบกับผู้นำสูงสุดของอีกฝั่งที่พูดทุกวัน น้ำหนักของสารมันก็เลยต่างกันโดยปริยายค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนการต่อสู้กันระหว่างกลยุทธ์ของภาครัฐล้วนๆเลยนะครับ แต่ในความเป็นจริงผมรู้สึกว่าผู้เล่นในสนามนี้มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ โดยเฉพาะบนโซเชียลมีเดีย ใครคือผู้เล่นที่คาดไม่ถึงแต่กลับทรงพลังที่สุดในสนามรบนี้ครับ
คำตอบอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจนะคะ ผู้เล่นที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่ภาครัฐ และไม่ใช่สื่อสำนักข่าวหลักด้วย แต่คืออินฟลูเอนเซอร์บนโซเชียลมีเดียค่ะ
อินฟลูเอนเซอร์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลจากการศึกษาของ Media Alert เนี่ยน่าทึ่งมาก คือในช่วง หก วันของการปะทะเนี่ย ประเด็นไทยกัมพูชาสร้าง engagement หรือการมีส่วนร่วมบนโลกออนไลน์สูงถึง สามแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านครั้ง
ที่การต่อสู้ส่วนใหญ่เกิดขึ้นคือที่ไหนครับ Facebook Twitter
สมรภูมิหลักที่ชัดเจนที่สุดคือ TikTok ค่ะ
TikTok เลยครับ
แพลตฟอร์มเดียวสร้าง engagement ไปถึง ห้าสิบจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์คือครึ่งหนึ่งของทั้งหมดเลย แล้วที่ตอกย้ำบทบาทของผู้เล่นกลุ่มใหม่ก็คือ เมื่อแยกดูแล้วพบว่าคอนเทนต์จากอินฟลูเอนเซอร์สร้าง engagement ได้มากกว่าคอนเทนต์จากสื่อสำนักข่าวทั้งหมดรวมกันเสียอีก
มากกว่าอีกเหรอครับ
ใช่ค่ะ ในสัดส่วน ห้าสิบแปดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ต่อ สี่สิบเอ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆ คืออินฟลูเอนเซอร์กลายเป็นแม่ทัพในสนามรบนี้ไปแล้ว
ตัวเลข ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บน TikTok นี้น่าตกใจนะครับ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของสงครามข้อมูลยุคใหม่บ้างครับ ทำไมแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นๆ ที่คนมองว่าเน้นความบันเทิง ถึงกลายเป็นสมรภูมิหลักของความขัดแย้งระดับชาติไปได้
เพราะ TikTok มีคุณสมบัติที่เหมาะกับการทำสงครามข้อมูลอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ หนึ่ง คือมันเป็นภาพเคลื่อนไหวพร้อมเสียง ซึ่งกระตุ้นอารมณ์ได้ดีกว่าข้อความนิ่ง ๆ สอง คือมันสั้น กระชับ ย่อยง่าย เหมาะกับการเสพข้อมูลเร็ว ๆ
ครับ
และ สาม ซึ่งสำคัญที่สุดคืออัลกอริทึมของมันถูกออกแบบมาเพื่อดันคอนเทนต์ที่กระตุ้นอารมณ์รุนแรงให้กลายเป็นไวรัลได้ง่ายมาก คอนเทนต์ที่ทำให้คนโกรธ เศร้า หรือสะใจสุดๆ มักจะถูกส่งต่อไปมากกว่าคอนเทนต์ที่ให้ข้อมูลแบบเป็นกลางๆ ค่ะ
แล้วเนื้อหาแบบไหนล่ะครับ ที่อินฟลูเอนเซอร์ใช้กัน ถึงได้สร้าง engagement มหาศาลขนาดนั้น
จากการวิเคราะห์ร้อยโพสต์ที่มียอด engagement สูงสุด คำตอบชัดเจนมากค่ะ คือเนื้อหาที่เน้นการกระตุ้นอารมณ์ไม่ใช่ข้อเท็จจริง
เน้นอารมณ์เป็นหลัก
ใช่ค่ะ มันแบ่งเป็นกลุ่มๆได้เลย กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ปลุกเร้าความโกรธแค้น ความสะใจ เช่นโพสต์ของอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังกันจอมพลัง ที่เขียนว่า เอฟ สิบหก ไทยจัดบุ้งเขมรกลายเป็นโกโก้ครันช์
โอ้โห
โพสต์แบบนี้ได้ engagement ถล่มทลายเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนในสนามรบนี้ ความสะใจหรือความเศร้า กลายเป็นกระสุนที่มีพลังทำลายล้างสูงกว่าข้อเท็จจริงเสียอีกนะครับ มันน่ากลัวเหมือนกันนะที่อารมณ์ของเราถูกใช้เป็นเครื่องมือได้ง่ายขนาดนี้
น่ากลัวมากค่ะ นอกจากกลุ่มโกรธสะใจ ก็ยังมีกลุ่มที่เล่นกับความเศร้าเห็นใจ
ครับ
เช่นเรื่องเล่าของสุนัขที่อยู่เคียงข้างทหารไทยที่ชายแดนแล้วถูกยิงเสียชีวิต เรื่องแบบนี้เรียกน้ำตาและแรงสนับสนุนได้มหาศาล หรือแม้แต่กลุ่มตลกขบขัน อย่างคลิปไวรัลที่ทำเป็นว่าไรเดอร์ส่งอาหารต้องขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าดงระเบิดไปส่งของให้ทหาร
อ๋อ คลิปนั้น
ภาพรวมคือมันสะท้อนว่าเนื้อหาส่วนใหญ่ตกอยู่ในภาวะชาตินิยมสุดขั้ว มีกรอบความคิดเรากับเขาที่ชัดเจนมาก ในบรรดา หนึ่งร้อย โพสต์ยอดนิยม มีโพสต์ที่แสดงความเห็นใจชาวกัมพูชาอยู่แค่ ห้า โพสต์เท่านั้นเองค่ะ
แค่ ห้า โพสต์เองเหรอครับ
แค่นั้นเลยค่ะ
แล้วมันไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับ เหมือนจะมีอาวุธชนิดใหม่ที่ถูกนำมาใช้ด้วย ซึ่งยิ่งทำให้การแยกแยะความจริงมันยากขึ้นไปอีก นั่นก็คือเทคโนโลยี เอ ไอ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีตัวอย่างที่จับได้จาก Nation Online คือกรณีที่ฝ่ายกัมพูชานำคลิปวิดีโอเก่าที่เป็นโดรนของไทยบินอยู่ แล้วมีธงชาติไทยติดอยู่ด้วย
ครับ
พวกเขาก็ใช้ เอ ไอ หรือโปรแกรมตัดต่อเนียนๆ ไปลบธงชาติไทยออกแล้วใส่ธงชาติกัมพูชาเข้าไปแทน
โอ้โห ทำกันขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ จากนั้นก็นำไปเผยแพร่เพื่อสร้างเรื่องเล่าว่า นี่ไง เราก็มีเทคโนโลยีโดรนที่ทัดเทียมกับไทย ซึ่งนี่เป็นแค่ระดับเริ่มต้นนะคะ ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นวิดีโอ deepfake ของผู้นำออกมาพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้พูดเลยก็ได้
พอฟังทั้งหมดแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้มันใหญ่กว่าแค่ความขัดแย้งระหว่างสองประเทศแล้วนะครับ มันเหมือนเป็นภาพอนาคตของสงครามทั่วโลกเลย
ถูกต้องเลยค่ะ สิ่งที่เราเห็นในกรณีไทยกัมพูชา มันคือภาพจำลองของปัญหาใหญ่ที่ทั้งโลกกำลังเผชิญอยู่จริง ๆ ในรายงาน World Economic Forum Global Risks Report สองพันยี่สิบห้า ที่อ้างอิงในรายงานของกระทรวงการต่างประเทศ เขาจัดอันดับให้ปัญหาข่าวปลอมและข้อมูลบิดเบือน หรือ misinformation and disinformation เป็นความเสี่ยงอันดับ สี่ ของโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อันดับ สี่
แต่ที่น่ากังวลกว่านั้นคือ เขาคาดการณ์ว่าในอีก สอง ปีข้างหน้า ปัญหานี้จะพุ่งขึ้นมาเป็นความเสี่ยงอันดับหนึ่งของโลกเลยค่ะ
อันดับหนึ่งของโลก แซงหน้าทั้งปัญหาเศรษฐกิจ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือโรคระบาดไปเลยเหรอครับ ทำไมมันถึงถูกมองว่าอันตรายขนาดนั้น
เพราะมันเป็นรากฐานที่ทำลายทุกอย่างค่ะ ข้อมูลบิดเบือนสามารถทำลายความไว้วางใจในสังคม ทำให้กระบวนการประชาธิปไตยเป็นอัมพาตบ่อนทำลายความเชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์ และที่สำคัญคือ มันสามารถจุดชนวนความขัดแย้งและความรุนแรงในโลกแห่งความเป็นจริงได้ อย่างที่เราเห็นเป็นตัวอย่างนี่แหละค่ะ
ครับ
มันคือภัยคุกคามต่อโครงสร้างพื้นฐานของสังคมสมัยใหม่เลย
เมื่อมันเป็นภัยคุกคามระดับโลกขนาดนี้ แล้วเรามีเกราะป้องกันอะไรบ้างครับ ในรายงานของกระทรวงการต่างประเทศ เขาพูดถึงแนวทางการรับมือในบ้านเราไว้อย่างไรบ้าง
ของไทยเราก็มีกลไกอยู่นะคะ อย่างศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม หรือกฎหมายอย่างพรบคอมพิวเตอร์เป็นต้น แต่ในรายงานก็ยอมรับว่ายังมีความท้าทายใหญ่ ๆ อยู่ สอง เรื่อง คือ หนึ่ง ความเร็วในการตอบโต้ของเรามักจะช้ากว่าความเร็วในการแพร่กระจายของข่าวปลอมเสมอ
เหมือนวิ่งไล่ตามตลอดเวลา
ใช่ค่ะ เหมือนเราวิ่งไล่ตามดับไฟอยู่ตลอดเวลา สอง คือความคลุมเครือของตัวบทกฎหมายเอง ที่บางครั้งก็อาจจะถูกมองว่ากระทบต่อสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกได้ กลายเป็นดาบสองคม
แล้วในต่างประเทศล่ะครับ มีโมเดลไหนที่น่าสนใจที่เราพอจะเรียนรู้ได้บ้างไหม
มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากคือไต้หวันค่ะ ซึ่งเผชิญหน้ากับปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารจากจีนอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ จริงด้วย
สิ่งที่ไต้หวันทำได้ดีคือการตอบสนองที่รวดเร็วค่ะ เขาไม่ได้ใช้แค่ภาครัฐอย่างเดียว แต่เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างรัฐกับภาคประชาสังคมที่เข้มแข็งมาก อย่างกลุ่ม โคแฟกซ์ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย เช่นมีแชทบอทในแอปพลิเคชัน ไลน์ ให้ประชาชนทั่วไปพอเจอข่าวไหนน่าสงสัย ก็ส่งเข้าไปให้ระบบช่วยตรวจสอบได้ทันที
ดีจังเลยครับ
มันคือการสร้างเครือข่ายช่วยกันสอดส่องดูแลทั้งสังคมค่ะ
นั่นคือการแก้ปัญหาระยะสั้นหรือการตั้งรับที่เร็วขึ้น แล้วในระยะยาวล่ะครับ อะไรคือทางออกที่ยั่งยืนที่สุดที่จะทำให้เราไม่ต้องวิ่งไล่ตามแก้ปัญหาแบบนี้ไปเรื่อย
ทางออกที่ยั่งยืนที่สุดคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันทางสารสนเทศค่ะ
ๆ ภูมิคุ้มกันทางสารสนเทศ
คิดง่าย ๆ ว่ามันเหมือนการฉีดวัคซีนเลยค่ะ แทนที่เราจะวิ่งไล่ตามแก้ข่าวปลอม ซึ่งเหมือนการรักษาโรคที่หลัง เราต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้คนในสังคมตั้งแต่แรก ให้ทุกคนสามารถแยกแยะเชื้อโรคข้อมูลได้ด้วยตัวเอง
การฉีดวัคซีนข้อมูล เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากครับ แล้ววัคซีนที่ว่านี้มันมีส่วนประกอบอะไรบ้างครับ
มีสองส่วนประกอบหลักที่สำคัญมาก ๆ ค่ะ อย่างแรกคือการรู้เท่าทันสื่อ Media Literacy
ครับ
ซึ่งในรายงานเสนอว่าต้องไม่ใช่แค่วิชาเลือกตอนมหาลัย แต่ต้องถูกบรรจุเป็นหลักสูตรแกนหลักในระบบการศึกษาตั้งแต่ระดับประถมเลยค่ะ
โอ้โห ตั้งแต่ประถมเลย
ใช่ค่ะ คือสอนให้เด็กตั้งคำถามกับสิ่งที่เห็น สอนให้ตรวจสอบแหล่งข้อมูลเป็น สอนให้แยกแยะได้ว่าอันไหนคือข้อเท็จจริง อันไหนคือความคิดเห็น มันต้องกลายเป็นทักษะพื้นฐานของชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เหมือนกับการอ่านออกเขียนได้เลย
และส่วนประกอบที่สองล่ะครับ
อย่างที่สองคือการสร้างความไว้วางใจ building trust ด้วยการสื่อสารเชิงรุกค่ะ
สื่อสารเชิงรุก
คือไม่ใช่รอให้มีข่าวลวงออกมาก่อน แล้วค่อยไปแก้ แต่ภาครัฐและสื่อต้องร่วมกันสร้างและเผยแพร่เรื่องเล่าเชิงบวก อย่างสม่ำเสมอ เช่นนำเสนอเรื่องราวความร่วมมือดีๆ ตามแนวชายแดน เรื่องวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงกัน หรือการจัดกิจกรรมให้บุคคลที่มีชื่อเสียงของทั้งสองประเทศมาเจอกัน เพื่อค่อยๆ ลดอคติและความเกลียดชังในระยะยาว มันคือการสร้างเรื่องเล่าที่ดีมาต่อสู้กับเรื่องเล่าที่สร้างความแตกแยกค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ได้ว่า ความขัดแย้งไทยกัมพูชาครั้งล่าสุด มันสอนให้เรารู้ว่า สงครามยุคใหม่ไม่ได้รบกันแค่ด้วยอาวุธจริง แต่มีสงครามข้อมูลข่าวสารเกิดขึ้นคู่ขนานกันไป และสนามรบหลักก็ย้ายจากพื้นที่ชายแดนมาอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของเรา
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะบนแพลตฟอร์มอย่าง TikTok ที่มีอินฟลูเอนเซอร์เป็นผู้เล่นสำคัญ และใช้อารมณ์ความรู้สึกเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด
อืม
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วการรบมือมันไม่ใช่แค่หน้าที่ของรัฐบาลอีกต่อไป แต่ทักษะการรู้เท่าทันสื่อ ได้กลายเป็นทักษะการเอาตัวรอดที่จำเป็นสำหรับทุกคนไปแล้ว
ใช่เลยค่ะ และดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้เราได้ไปขบคิดกันต่อ
ครับ
แหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ เสนอว่าทางออกหนึ่งคือการสร้างคอนเทนต์เชิงบวก เพื่อสร้างความเข้าใจและความไว้วางใจระหว่างกัน แต่มันก็เกิดคำถามที่น่าคิดขึ้นมาว่า ในโลกโซเชียลที่อัลกอริทึมถูกออกมาให้ส่งเสริมเนื้อหาที่กระตุ้นอารมณ์รุนแรง และความแตกแยก มันเป็นไปได้จริงหรือที่คอนเทนต์ที่เน้นความร่วมมือ สันติภาพ หรือความเห็นอกเห็นใจ จะสามารถแข่งขันและกลายเป็นไวรัลได้เหมือนกับ hate speech และถ้ามันเป็นไปได้ เราในฐานะผู้สร้างและผู้เสพสื่อต้องทำอย่างไรกัน เพื่อจะช่วยให้เรื่องเล่าที่ดีๆ เหล่านั้น เดินทางได้ไกลและเร็วกว่าเรื่องเล่าที่สร้างความเกลียดชัง